พื่อเขาเป็นกุศโลบายว่าทั้งสี่เหล่าเนี่ยรู้จักกัน
มีเงินเดือนให้ตั้งแต่วันแรกเลยเหรอ?
ใช่ตั้งแต่นักเรียนเตรียมทหารแล้วก็นักเรียนเหล่าก็มี
รู้เลย จปรเนี่ยไม่มีแดกใช่ไหม?
มากมายมหาศาล
<laughs> ถามมาเยอะมากเลย เส้นทางชีวิตของเสจักรว่าครั้งก่อนเราคุยกันไปแล้วว่าทำยังไงให้สอบติดสี่ตั้งใจมห้ายังไม่ได้มหกมันเอาจนได้เว้ย
ใช่เลยครับ
หลังจากนั้นเข้าโรงเรียนเป็นยังไงบ้างครับเล่าให้ฟังหน่อย
อ่า หลังจากที่สอบได้เนี่ยเราจะต้องเรียนเตรียมทหารก่อนสองปีเนาะเราไปสอบเหล่านั้นพอเราได้ไปเรียนรวมที่โรงเรียนโรงเรียนเตรียมทหารการมีเพื่อนเราอื่นทหารเรือทหารอากาศตำรวจก็จะไปเรียนรวมกันเพื่อเขาเป็นกุศโลบายว่าทั้งสี่เหล่าเนี่ยรู้จักกันจะรู้จักกันหมดทั่วประเทศเพราะนี่แหละพอจบไปนี่คือประโยชน์
อ๋อ อืม รวมกันกี่ปี
แต่ตอนที่ผมเรียนอ่ะก็เรียนสองปีเตรียมทหารสี่สิบสามโรงเรียนนายร้อยจปรรุ่นห้าสิบสี่เขาจะบวกสิบเอ็ดรุ่นจะเป็นรุ่นของเขาเหมือนทหารเรือเขาก็จะมีเตรียมทหารสี่สิบสามในเรือรุ่นจุดๆๆอย่างเงี้ยจะไม่เหมือนกันเลขจะไม่เหมือนกันเลขเลขเตรียมทหารกับเลขเหล่าใช่ถ้าสี่เหล่าเนี่ยรวมก็เกือบเจ็ดร้อย
อ๋อ รุ่นไหน อ๋อ
จะเป็นหนักฐานบกกับตำรวจเตรียมทหารสองปีเรียนอะไรบ้างใช่ไหมก็เป็นหลักสูตรมปลายครับมมห้ามหก
อืม คือหลายคนที่เข้าไปมสี่ก็ไปเรียนมห้ามหกใหม่
อ่าเหมือน
เข้าไปมหกก็ได้เปรียบดิ
ผมอะผมมาเป็นเหมือนเด็กมหกแต่ถึงแม้ว่าผมจะรู้นะครับก็มีเพื่อนที่เป็นแบบเด็กมสี่เนาะแต่พวกนี้เรียนก็เรียนเก่งนะต้องยอมรับว่าเขาเก่ง
<laughs> แล้วจบมาเป็นอันดับที่เท่าไหร่
เลขตัวเดียวอ่ะ
เนี่ย
อ่าเออจำไม่ได้แล้ว
เพราะกูมหกไปกูได้เปรียบ <laughs>
พอเราเข้าไปเนี่ยก็จะต้องเรียนสองปีเนาะก็จะเป็นการเรียนมปลายผสมกับวิชาทหาร
อืมอืม เออตอนนั้นก็เรียนรอดอนี่
ใช่แต่ว่าหนักกว่าอยู่แล้ว
อืม มีวิถีชีวิตยังไงบ้างว่าเป็นรายวัน
มีว่าเขาเรียกว่ารปจรปจคือระเบียบปฏิบัติประจำครับ
อ่าอ่า
จะเป็นตารางการปฏิบัติผมตื่นตั้งแต่ตีห้าครึ่งเลย
อ่า
ลงมาก็จะมาการบริหารพาวิ่งเสร็จก็ปล่อยขึ้นไปอาบน้ำเสร็จหรือหกโมงครึ่งมารวมแถวเพื่อตรวจร่างกายปลูกฝังนิสัยของความเป็นทหารตั้งแต่เด็กนักเรียนนายร้อยเป็นนักเรียนเหล่าเลขนั้นเนี่ยจะมีความเป็นพี่เป็นน้องแต่ถ้าเกิดเป็นรุ่นเดียวกันก็จะประสานงานได้ง่ายกว่า
อืม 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 อ๋อโอเค
อ่านี่คือกุศโลบาย
อ๋อเข้าใจแล้วที่เขาบอกว่าบิ๊กบิ๊กเขาเกิดรุ่นเดียวกันทำเดียวกันเลยส่งงานกันเพราะเขาสนิทกันตั้งแต่ตอนนี้เลย
อ่า ใช่ใช่ ใช่ก็โดนอะไรกันมาก็
<laughs> รู้เลยจปรเนี่ยไม่มีแดกใช่ไหม
มากมายมหาศาล
<laughs>
ช่วงเวลาที่เราผ่านความยากลำบากเนี่ยมัน
ร่วมเจ็บปวดด้วยกัน
มันจะรู้สึกว่ามันนานอ่าเหมือนเราแบบหมอบลุกห้านาทีเนี่ยทั้งๆที่คนธรรมดาห้านาทีก็ไถมือถือก็
เออ หมดแล้ว
ก็หมดแล้วความจำเมื่อตอนที่เหนื่อยที่สุดอ่ะมันก็จะจำได้เหมือนเพิ่งผ่านมาเมื่อวาน
เรื่องกินอ่ะ
อ่าเรื่องกิน
พิซซ่าทุกมื้อ
ไม่เขาก็จะมีเมนูอาหารที่ทางโรงเรียนอันนี้ในมุมมองที่ผมจบมารับราชการแล้วแล้วก็เห็นอาหารที่หน่วยทำแล้วก็เทียบกับตอนที่เป็นนักเรียนเนี่ย
ไม่มี อ่า อืม
ตอนเป็นนักเรียนเนี่ยเราก็จะคิดว่าเอ้ยอาหารมันไม่อร่อย
อืม
แต่จริงๆแล้วอาหารของนักเรียนเตรียมทหารเรียนนายร้อยทั้งสี่เหล่าเนี่ย
อืม
ดีที่สุดแล้วรู้สึกว่าเอ้ยเรากินบ่อยไงเราเลยแบบไม่อร่อยจริงแล้วมันมีประโยชน์
อ่า ข้างนอกนี่คืออาหารตามสั่งข้างในนี่คือเขาสั่งมาให้
อ่าอะไร ค่อนข้างน่ากินครับผมเสริมให้มีปาท่องโก๋ยังมีเลย
อาหารก็ไม่ได้ขาด
ไม่ขาด
เสื้อผ้า
คือฟรีแทบทุกอย่างครับคุณแค่เอาตัวมาอย่างเดียว
แค่สอบติดทุกอย่างฟรี
ใช่ ใช่อ่ามีเสียค่าค่ามอบตัวเล็กน้อยจำตัวเลขไม่ได้แต่ไม่มากถ้าเทียบกับมหาลัยแล้วน้อยมากครับแล้วก็มีเงินเดือนให้ด้วยนะ
อืม ไม่เยอะ มีเงินเดือนให้ตั้งแต่วันแรกเลยเหรอ
ใช่ตั้งแต่นักเรียนเตรียมทหารแล้วก็นักเรียนเหล่าก็มี
แต่ว่าตั้งแต่มสี่ก็มีเงินเดือนให้ละ
ตั้งแต่เป็นนักเรียนเตรียมทหารปีหนึ่งปีสองอ่าแล้วก็
อ๋อเตรียมทหารโอเค
เป็นนักเรียนเหล่าก็มี
อืม มันก็เป็นวิถีชีวิตที่
อืม
ถ้า ถ้าสอบได้มันก็เปลี่ยนไปอีกแบบหนึ่งเลยเนาะ
อืม
ไม่ต้องแบบไปเข้ามหาลัย ต้องคอยหาสมัครงาน แย่งงาน หรือทำอะไรพวกเนี้ย อันนี้ก็คือคุณสอบได้
อืม
ได้เลย
ใช่ครับ ก็เป็นอีก
อ๋อ
อีกวิถีชีวิตหนึ่ง
เออ